สวัสดีครับผมวันนี้มีเกมมาเล่นครับผมเกมก็คือว่าเราจะมาเล่นตื้อดืดกันนะครับ
อย่างตื้อดึด
อ่ะ ตื้อดืดนี่คือเซเว่น
อย่างติ้งหน่อง
ติ๊งหน่องนี่ก็คือต่องนิ้ง อย่าง
มันจะ
เดี๋ยวจะเล่นให้คนดูฟังก่อนหนึ่ง
สอง
สาม
ตื้อดืดตื้อดืดนี่ก็คือของในเซเว่นอ่าเราต้องตั้งหมวดไว้ก่อนของในเซเว่นก็คือแฟบ
น้ำเปล่าคิดสั้น
เกลือแร่
อ่า
ข้าวสาร
น้ำมันพืช
ไข่ไก่ซีพี
หนึ่งสองสามอ่านี่โดนเลยนี่ก็คือใครนับผิดนะฮะหรือว่าใครที่ตอบช้าจะต้องกินหนึ่งคำเนาะโอเค หมวดอะไรหมวดอะไรสันก่อนหมวดอะไร
เลโก้ไหม
ไอ้นั่นน่ะจังหวัดอะ
เล็กจังหวัดนี่คือเลโกอ่ะโอเค
หนึ่ง
สอง
เลโก
สะ
ละบู
ลี
สะ
หมด สา
คอน
สะ
หมดโอ้โหเต็มกระทะแล้วเนี่ย
การ สะ
แก้ว
สุพัน
บุ
ลีเอาไกลๆกัน
เชียงใหม่
เชียง
ลาย
สุ โข
ไทย
เออ
หนึ่ง
สองแพ้
สอง
น่านเลย
ไอ้เหี้ยบอกเอง
ตราด
เอ้ยเจอไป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 
หนึ่ง
แม่
สอง ห้องสอน
อืมไอสัตว์เอ้ย
หนึ่งสองสามเรียบร้อย จังหวัดมีเยอะแยะเฮียนึกไม่ออก
กูอีกแล้วเหรอ เอาไกลๆนะไกลๆนะไกลๆไกลๆฮะหน่อยนะ
คุยอีมิเนมอีมิเนม
Uh, summon, I'ma do my you assuming I'm a human. What I gotta do to get it through to you? I'm superhuman. In
โอเค
เปลี่ยนฝั่งกูจะเปลี่ยนฝั่งบ้าง
แล้วแต่หันไปทางไหนกันสอง
หนึ่ง
สาม ดื้อ
หนึ่งสองผ้าสันไล
นม เล
ไข่ซีพี
คิดแคท
แซนด์วิช ทิวลี่
ปลากระป๋อง
เล
ครัวซองไปแล้วเร็วไปแล้ว
อ้าวใครไหล อันนี้ไหลไม่ได้ส่งได้เนี่ย
ไหลไหลโดน เลเลเล
ใครเอาเลไปพี่ถามก่อน
ผมเลยไป
อ๋อเหรอโอเค ถือว่าไปหนึ่งคำไปครับผม เออ อันนั้นทาง
Uh, summon, I'm a doing, I'm a you assuming I'm a human. What I gotta do to get it through to you? I'm super.
หมวดอะไรหมวดอะไรมา
จังหวัดเดียว
จังหวัดเลโกนะ
จังหวัดอ่าเลโก
อ่า let's go let's go
หนึ่งทางไหนอะ
ทางไหนทางไหน
ทางนี้ทางนี้อ่ามาเด็หนึ่งสอง
สาม
Let's go
สุพรรณบุ
ลี
สะ
ละ
บุ
ลี
แม่
ห้อง
สอน
สะ
การการการเอ้ย
โดนโดน
หนึ่งหนึ่งหนึ่ง
โดนโดน
ต้องใส่แยกไปสั่งการแล้ว
จังหวัดราชการ จังหวัดสระการ
เงยหน้าชัดๆเงยหน้าชัดหนึ่งสองสามไป อะไรอ่ะ
โคตรร้อนโคตรร้อนโคตรร้อน
เฮ้ยมันเริ่มมันเริ่มแห้งแล้วมันเริ่มแห้งมันเริ่มร้อนแล้ว
นับ
ทางนี้ทางนี้
อ่าได้ละ
อ่ะ
หนึ่ง
สอง
สามเด้อเดือด
น้ำยาล้างจาน
นีเวีย
ซันไลเอ็มร้อยห้าสิบไม่มี limit ชีวิตเกินร้อย
สปอนเซอร์
กระทิงแดง
เบอร์ดี้
ฮานามิข้าวเกรียบรวยเพื่อน
โค้ก
หนึ่ง
มโนรา
สอง
เลรสสาหร่าย
ฮันไอ้เฮ้ย กูฮานามิไปแล้วไอ้เฮียเอาช้อนมาไอ้เฮียเท่านี้มึงจะไปกลัวอะไรวะกินแม่งเข้าไปเดี๋ยว
เฮ้ยถ้ามีพริกไทยมีพริกไทยใส่ปะ
ห้ามขายครับห้ามขายครับห้ามขายครับ ห้ามขายครับต้องหมดครับต้องหมดครับ
ต่อไปเลตโกนะ วนขวาหนึ่ง
สอง
สาม
สี่สี่สี่ สี่
ช้อนเราอ่ะ
อันนี้เอาเลยเหรอ
สามช้อนเราอ่ะ
อันนี้เอาเลยเหรอ
เอาดิเฮียรอเฮียอะไรล่ะเลตโกบ้านมึงหนึ่งสองสามสี่
เต็มแล้วมั้ง
โอ้ยเฮ้ย มันก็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 มัน
Uh, summon, I'm a doing, I'm a you assuming I'm a human.
ก็มันก็มันก็มันก็
What I gotta do to get it through to you?
มันก็มันก็
I'm superhuman, innovative, and I made a rubber so that anything you say is ricocheting off of me and it'll.
หนึ่ง
สอง
สาม
Let's go
หนึ่ง
เลย
น่าน หนึ่ง
กรุง
เทพ
บะหา
นะ
พร
เป็นหนึ่งนะ
เอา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 
ใครกุ้ง
เอาเอาเอา
ใครกุ้งใครกุ้ง
มึงมึงไงไม่ให้กินไม่ย้อนกลับไปกรุงเทพ
กรุง เทพมหานะ
มหานะ
ผมต้องก่อน
ไม่มึงรีบไปไหน
อ๋อนี่คือแบบ
ยังไม่จบเลยอมรรัตนโกสินทร์แล้วมาหินอารา
เออหนึ่ง
เออไอ้เส้นมันก็มันก็มันก็
ชุตยามาที่
Uh, summon, I'm a doing, I'm a you assuming I'm a human.
มันก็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  มัน
What I gotta do to get it through to you?
เออ
I'm superhuman, innovative, and I made a
คือคือ หิวข้าวแล้ว
นั่ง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 
rubber so that anything you say is ricocheting off of me and it'll.
นั่งก่อนนั่ง ก่อน เปลี่ยนเปลี่ยนเกมไหมเปลี่ยนเกมไหม
เอาเบาลงอีกเอาเบาลงอีก
เอาเกมอะไร
ห้ามนับตัวเลข
อ่ะ
เกมก็คือว่านับเราจะนับตัวเลขไปเรื่อยๆนะก็คือสมมุติเราตั้งไว้เลขสี่เราก็จะนับกันหนึ่งสองสามสี่ห้ามพูดให้ข้ามมาห้าเลยเมื่อกี้เราโดนนะห้ามนับเลขอะไรมา
เลขห้า
ห้ามนับเลขห้าโอเคนับมาเริ่มเลย
หนึ่ง
สอง
สาม
สี่
หก
เจ็ด
แปด
เก้า
สิบ
สิบเอ็ด
สิบสาม
สอง
สี่
สิบหก
สิบเจ็ด
สิบแปด
สิบเก้า
ยี่สิบ
ยี่สิบเอ็ด
ยี่สิบสอง
สาม
ยี่สิบสี่
ยี่สิบหก
ยี่สิบเจ็ด
ยี่สิบแปด
ยี่สิบเก้า
สามสิบ
สามเอ็ด
สามสอง
ไวไวไว
สามสาม
สามสี่
สามหก
สามเจ็ด
สามแปด
สามเก้า
สี่สิบ
สี่เอ็ด
สี่สอง
สี่สาม
สี่สี่
สี่หก
สี่เจ็ด
เอาเร็ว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 สี่เก้า
สามสิบสามสิบสามสิบ
สิบยี่สิบ
สามสิบ
สี่สิบ
ยี่สิบ
สามสิบ
สี่สิบ
ผมมีบัตรเงินผมมีบัตรทองผมมีบัตรรับรองผมมีบัตร
สามสิบสามสิบสามสิบ
เฮ้ยกูว่านะเอาเลขสองตัวบ้างดีกว่า
เออสองตัว
อ่ะเลขสองตัว
อ่าเลขอะไรเลขอะไร
เลขสี่กับเลขหกเดือ
เลขสี่กับเลขหก
โอ้ย
ใกล้กันซะด้วยพร้อมยัง
หนึ่ง
สอง
สาม
ห้า
เจ็ด
แปด
เก้า
สิบ
สิบเอ็ด
สิบสอง
สิบสาม
สิบห้า
สิบเจ็ด
สิบแปด
สิบเก้า
ยี่สิบ
ยี่สิบเอ็ด
ยี่สิบสอง
ยี่สิบสาม
ยี่สิบสี่ยี่สิบสี่ยี่สิบสี่
หกหกหก
ไหลไหล
หลงกูนะ
ขยันส่ง
เดี๋ยวก็ส่งเดี๋ยวก็ส่ง
สาม
ห้า
เก้าสิบสาม
สิบ สิบห้า
สิบเก้า
ยี่สิบ
กูสารกิจแล้วนี่ก็ยังจะพูดต่ออีกแค่นี้ฟังเขาพูดก่อนที่หวา
เป็นคนปากไวด้วยดิ
เฮ้ยสมกรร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 ม
ตัวร้อนฉ่าร้อนฉ่า
ปากพองหมดแล้ว ว่าไม่ต้องกินแล้วข้าวเย็นอ่ะ
เฮ้ยเรานี่ผมไม่ได้กินเลยเนี่ยจริงๆแล้วอ่ะ
มันบอกไม่ได้กินหว่าครับเกทับมึงอ่ะ
โอ้โหดูดิ
เปลี่ยนเปลี่ยนดีกว่าเปลี่ยน
เปลี่ยนเกมเหรอ
เป็นอะไร
เอาเอาเซเว่นดิเซเว่น
อ๋อเอาเหมือนเดิม
เตอเดิดเตอเดิดโอเคมา
บีบบีบหมดเลยหมวดแค่ขนมอย่างเดียว
หนึ่ง
สอง
สาม
เตอเดิด
โคลามาร์ค
<coughs> ทิลี่
เล
ฮานามิเขาเก็บรวยเพื่อน
คิดแคท
หนึ่ง
คิก
สองสามไม่ได้ ไม่ได้ไม่ได้ได้เหรอแม่งกินเลยเมื่อกี้
ไม่ได้กินเลยอ่ะ
นี่ผมไม่ได้กินเลยเนี่ยจริงๆแล้วอ่ะ
ไปดิไปดิโอ้ยยังไปจับดิวะ
ไปไป เฮ้ยไม่ร้อนแล้วเหรอ
ก็ผมไม่ทะเลาะครับ
หรอ
ไม่รอละ
จบแล้วจบแล้วจบแล้ว
เอาเอามาเอามาเหี้ยของกูโดนโคตรร้อน
ผ่านแรกๆ
อุ้ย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  ไอ้เหี้ยตกใจจริงไอ้เหี้ย
ว้ายหนูก็ตกใจเต้
อ้าวหลังจากนี้ก็ขอลาไปก่อนนะครับผมถ้าเกิดชอบคลิปแบบนี้ก็อย่าลืมไลค์แชร์
เอาไปเอาไป
subscribe อะไรของมึงวะให้กูพูดหลายๆรอบมึงจะทำอะไร ฮะ
อ้าว
อ้าวถ้าชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมไลค์แชร์ subscribe เราด้วยนะครับผมหลังจากนี้ขอลาไปก่อนสวัสดีครับ